สวัสดีค่ะ ทำตามประสานะคะ วันนี้จะมา ตัดใบตองจะไปไว้ทำขนมเข่งขนมเทียนนะจ๊ะ เราก็ยังไม่อยากตัดเท่าไหร่หรอก เพราะว่ากล้วยเรายัง ไม่ได้ออกเครือนะ ต้นที่ควรจะออกเครือมันก็ไม่งาม มันเป็นอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม มันก็เป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ต้นที่มันพอโตได้เนี่ย มันก็ยังเป็นกล้วยที่ยังไม่ออกเครือ แต่เราก็พยายามเลือกเลือกต้นละใบสองใบ มาตัดไม่เยอะคงไม่ได้เป็นอะไรนะ ใบกล้วยเราแปลงเนี้ยลมมันก็ไม่ค่อยตีเท่าไหร่ แต่แปลงอื่นอ่ะก็ ลมจะตีใบมันก็จะแตกเยอะ ตรงนี้ก็พยายามดูว่าตรงนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะ เราตัดใบกล้วยน้ำว้า กำลังเลาะใบอยู่ ทำไปทีละนิดทีละนิด นี่ใบกล้วยที่เราตัดอีกแปลงนะ ก็งามเหมือนกันนะ นี่จะส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์มะลิอ่อง ดูไกลๆก็ว่าต้นมันไม่โตที่ไหนได้ ไม่ได้เอาตะขอมาชักใบ ก็ตัดไม่ค่อยถึงเหมือนกัน ก็พยายามเลือกใบต้นละใบ เพราะว่ามันยังเป็นกล้วยที่ ยังไม่เคยมีกอที่ออกเครือนะ มันเพิ่งจะเริ่มเป็นกอ มันจะเป็นต้น ต้นหลักต้นหนึ่ง มีบางต้นที่จะมีต้น ต้นหลายหลายต้นอยู่บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็กะว่าไม่ให้ เป็นกอใหญ่ อาจจะมีแค่ สามสี่ต้นต่อกอนะ เหนื่อย ตอนแรกก็คิดว่า <laughs> ต้นมันเตี้ยๆมองไกลๆ มองใกล้ๆนี่มันสูงมาก ตัดไม่แทบจะไม่ถึงอย่างกอนี้ นี่จริงๆเรากะ ไม่ให้มันมีหน่อเยอะนะกล้วย เนี่ยใบมันแตกหมดที่นี่ลมมันจะรับลม ลมมันจะแรง นี่ก็สูงอยู่ <sighs> เอ้ย กะว่ามาตัดใบตองนะ มาเอาใบตองไปทำขนมเทียน ถ้าเป็นกออย่างนี้ ถ้ามีต้นที่มันพอแบบ เป็นครอบครัวนะ ถึงจะตัดได้ ได้ ได้หลายใบ แต่นี่ใบมันแตก อันนี้ กะว่าเหลือแค่ กอละสามสี่ต้น แต่นี่หน่อมันจะเยอะเกิน เดี๋ยวต้อง มาแต่งหน่อนะ นี่ ตัดใบตองไป คิดว่าน่าจะพอแหละ เพราะเราปลูกหลายต้น ถึงแม้ว่าต้นมันยังจะยังไม่ ยังอายุมันยังไม่ได้ออกเครือนะ กล้วยยังไม่ถึงปี เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูต่อจ้า ใบตองมันก็งามอยู่นะ ก็ใหญ่กว้างอยู่ ใหญ่ทีเดียว อันนี้ตัดไปได้ประมาณ ไม่ถึงสิบใบนะสิบใบได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไม่ถึงสิบใบได้ ได้ประมาณเกือบสองโลนะเนี่ย ใบกว้างอยู่ เราก็พยายามเลือกใบที่ไม่แตก ตองที่เราตัดมานะ อืม ก็ใบก็ใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าใบก็มีรูบ้าง เดี๋ยวเราก็มา ผึ่งสักหน่อยแล้วก็ มา เขาเรียกเจียใบตอง เป็นใบตองที่เราตัดมาจากกล้วยที่เราปลูกนะ อืม ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ทำตามประสานะ ฝากกดติดตามค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก แดดแรงมาก สวัสดีจ้า